สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ สู่ Tarot Therapy by Tey เช่นเดิมค่ะ ไม่เจอกันประมาณค่ะสองเดือนกว่าๆนะคะ เนื่องจากว่าการงานก็ค่อนข้างรัดตัวทีเดียวนะคะ ใครอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเลิกทำแล้วนะคะ หรือว่าขี้เกียจทำหรือเปล่านะคะ ก็บอกเลยตรงนี้นะคะว่างานค่อนข้างเยอะมากนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เตยได้รับโปรเจกต์นะคะมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้ให้เตยได้ทำหน้าที่นะคะ รับผิดชอบในเรื่องของโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เอ่อที่มีเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็เตยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็สนุกกับมันเต็มที่พอสมควรในช่วงที่ผ่านมานะคะ โปรเจกต์นี้นะคะ PICHORO นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะบนหน้าจอเนาะ โปรเจกต์นี้นะคะเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างศิลปะยุคใหม่นะคะ เป็นรูปแบบดิจิทัลกราฟิกนะคะ แล้วก็ผสมผสานภาพวาดนะคะขององค์เทพนะคะต่างๆนะ ผสมกับเรื่องราวนะคะ ความขลังนะคะของไพ่ทาโร่นะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของศาสตร์ตัวเลขเข้ามาด้วยนะคะ ทุกๆอันเนี่ยเตยเป็นคนจัดวางเองนะคะ แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ทำการ present แล้วก็เขียนคอนเทนต์ต่างๆในเว็บไซต์ของ PICHORO ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องของการเลือกกองไพ่ Pick a Card นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในช่องของ PICHORO ด้วยอยู่ใน YouTube นี้เช่นกันนะก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเล่น Pick a Card ก็ลองไป Subscribe แล้วก็ติดตามกันได้นะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะในเรื่องของ Wallpaper เสริมดวงองค์เทพ แอด Line นะคะ Line แอดนะ PICHORO Wall นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ หรือใครจะอยากจะติดตามนะคะทาง YouTube ทาง Facebook นะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ pichoro dot com ก็ได้นะคะ ก็จะมีรายละเอียด มีคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่จัดทำไว้ให้นะคะ ได้อ่านกันเพลินๆ เริ่มต้นในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวช่อง Tarot Therapy by Tey ด้วย มาดูดวงกันต่อนะคะ มาเริ่มกันที่ Moonology นะคะ ให้กับชาวราศีมีนค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ มาดูกันว่า Moonology อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า ค่ะ Moonology บอกว่า A Fairy Climax Approach ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะของชาวราศีมีนนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ การได้เป็นผู้นำนะคะในกลุ่มองค์กรนะคะ หรือจะเป็นการนำตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ งานฟรีแลนซ์นะคะ หรือธุรกิจนะคะที่คุณเป็นเจ้าของด้วยตัวเองเนี่ย หรือการแสดงตัวตนนะคะใน ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ จะโดดเด่นมากๆและประสบความสำเร็จมากๆด้วยในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่คุณจะได้ประกาศนะคะ ในสิ่งใหม่ๆที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ มีการโฆษณา มีการเผยแพร่ในสิ่งที่คุณโฟกัสที่จะทำนะคะ เป็นการเปิดตัวนั่นแหละ Grand Opening นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอเค มาค่ะ ต่อกันในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมค่ะ ดวงชะตาภาพรวมของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาค่ะ ใบแรกของคุณ Eight of Cups ค่ะ คุณจะได้เดินออกมานะคะ จากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทุกข์ใจ ไม่สบายใจนะคะ การลาออกค่ะ การเดินทางไกลนะคะ การเปลี่ยนแปลง การย้ายถิ่นฐานนะคะ ซึ่งจะนำคุณไปสู่จุดที่คุณ จะมีความสุขมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ อืม Nine of Swords ค่ะ Eight of Wands Four of Wands Death ค่ะ The Chariot ค่ะ Two of Wands Nine of Wands The Fool แล้วก็ Temperance ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ มีมาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตัดจบบางสิ่งบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่คุณ เอ่อมองหางานเสริมนะคะ หรืองานใหม่นะคะ ตัวคุณเนี่ยหมดพลังนะคะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ มีการสูญเสีย มีการตัดจบนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะค่อนข้างรับมือได้ยากเลยทีเดียวในส่วน ในสิ่งที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในตอนนี้เตยมองว่าคุณก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมองหาสิ่งใหม่นะคะ ในชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความท้อนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ว่าตัวคุณจะทำได้ดีหรือเปล่านะคะ เก้าดาบก็มานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ ทำให้กระทบกับเรื่องของการ นอนหลับพักผ่อนนะคะ การฝันร้ายนะคะ เอ่อ อาจจะทำให้คุณเครียดถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยตอนนี้กำลัง อืม เหมือนมีภาวะที่อยากจะมองหาความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งนี้มันก็อาจจะต้องแลกมาด้วยการลงมือทำที่สม่ำเสมอและเอ่อมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณก็อาจจะมีความเครียดสะสมนะคะ จากสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แต่ก็ได้รับกำลังใจการ support ที่ดีนะคะ จากครอบครัวคนใกล้ชิดนะคะ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ โอ้โห คนโสดเนี่ยน่าจะเพิ่งโสดมาหมาดๆเลยนะคะ แล้วมีเรื่องของความผิดหวังเสียใจนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆ ที่วนเวียนกลับเข้ามาทั้งในความเป็นจริง แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดด้วยนะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ยตอนนี้ต้องการที่จะหนี move on นะคะ จากพลังงานลบนะคะ อะไรที่เป็นอดีตหรือเป็นปัญหาเก่าๆสะสมนะคะ ตอนนี้คุณจะหนีแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นด้วยมือของตัวคุณเอง ไปต่อกันที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ยในตอนนี้เตยคิดว่ามันก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะ เอ่อ เตยคิดว่ามันจะต้องมีการที่จะต้องออกไปเดินทาง ไปเปลี่ยนบรรยากาศให้กับชีวิตรัก ชีวิตครอบครัวบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันหนักนะคะ แล้วก็อาจจะได้แยกกันอยู่สักระยะหนึ่งด้วยพลังงานที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนีไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะ ก่อนที่มันจะเกิดปัญหานะคะ ไปใช้เวลาร่วมกันบ้างนะคะ พักผ่อนนะคะ ร่วมกัน ใช้เวลาร่วมกันนะคะ จะได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงยั่งยืนต่อไปได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ไกลกันด้วยระยะทางเนี่ย เตยมองว่าจริงๆก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะคะ ต่างคนต่างอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงมั่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็มีความเครียดความกดดันนะคะ จากเรื่องของระยะทางที่มันไกลกัน แล้วก็อาจจะไม่ได้เจอกันเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เอ่อทั้งคู่ก็ค่อนข้างที่จะมีความทุกข์ใจแล้วก็กดดัน ตัวเองมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เอ่อ จริงๆเตยมองว่าต่างคนต่างมีไอเดียที่จะใช้เวลาร่วมกันเพียงแต่ว่า เอ่อ บางคนบางคู่ก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะที่ใช่นะคะ แต่ในช่วงของ เดือนตุลาคมนี้ค่ะ Eight of Wands เข้ามานะคะ Chariot the Fool แล้วก็ Temperance ค่ะ เรื่องเด่นๆในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าคุณจะมีการสมัครงานที่ใหม่นะคะ เอ่อ ใครที่ทำงานประจำอยู่ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานก็มีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การปรับเลื่อนระดับนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการได้มีโอกาสเดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานมากขึ้น ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ยังไงในระยะยาวในช่วงของเดือนตุลาคมเนี่ยจะต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีการย้ายแผนกปรับระบบภายในนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยจะต้องปรับตัวนะคะ แต่เตยมองว่ามันส่งผลดีกับตัวคุณในระยะยาวแน่นอนนะคะ ถ้าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน หรือมีเวลาที่จะไปท่องเที่ยวเดินทางพักผ่อนด้วยตัวเองเนี่ยเตยก็แนะนำให้ลองใช้เวลาตรงนั้นคุณจะมีความสุขกับชีวิตและนำพลังงานดีๆตรงนั้นมาปรับใช้กับหน้าที่การงานของคุณได้นะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์นะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ เตยคิดว่า คุณน่าจะ มุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจกับในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ ในช่วงตุลาคมเนี่ย คุณจะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นนะคะ บางคนบางท่านมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเนี่ย เตยมองว่าก็จะมีความสุขแฮปปี้มากๆเลยนะคะ ใช้เวลากับตัวเองนะคะ โฟกัสกับเรื่องของตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะ ปลดพันธนาการนะคะ เอ่อ ปลดความทุกข์ใจนะคะที่เคยมีอยู่นะคะ หรือเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่มันยังคง เอ่อ เข้ามาหลอกหลอนนะคะ หรือทำให้คุณเนี่ยเสียความรู้สึกอยู่นะคะ คุณจะดีขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง บางคนก็อาจจะอยู่ในสถานที่เดิมๆนะคะ ที่ ที่เคย เอ่อ ใช้ชีวิตกับ กับคนเก่านะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย มีการปรับเปลี่ยนนะคะ เอ่อ ในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะคะ การเปลี่ยนฮวงจุ้ยภายในบ้านนะคะ ก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยสดใสมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่มีภาพจำนะคะ ในเรื่องของความทรงจำเก่าๆเข้ามาหลอกหลอนนะคะ ความสดใสนะคะ รอคุณอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ จะมีการปรับเข้าหากันมากขึ้นค่ะ มีการ take action นะคะ มีการได้เดินทางไกลร่วมกัน มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อะไรก็ตามที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยทุกข์ใจนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยจะมีการปล่อยวางกันได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ถนอมน้ำใจกันนะคะเอามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ คำพูดหรือการกระทำบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันสดใสนะคะ มีการหวนระลึกถึงความสัมพันธ์นะคะ ที่เคย ที่เคยจีบกันอะไรแบบนี้นะคะ ได้ทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แล้วก็อาจจะเป็นงานอดิเรกใหม่ๆด้วยนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณทั้งคู่เนี่ยกลับมาสดใส แล้วอันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีการพัฒนาไปใน step ที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยที่ มีเรื่องของการใช้ชีวิตหรือการแต่งงานนะคะ การเป็นครอบครัวด้วยกันแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์นะคะที่จะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตรด้วยนะคะ โอ้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของชาวราศีมีนที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ คุณสามารถที่จะ take action ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอนะคะ เพราะว่า เอ่อเรื่องของ Full Moon in Aries นะคะ การกระทำของคุณสำคัญมากๆเลยในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือก take action ในรูปแบบไหนกับเรื่องอะไรนะคะ มันจะส่งผลกับตัวคุณไปในระยะยาวเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องที่ดีกับหน้าที่การงาน หรือชีวิตคู่ความรักของคุณเนี่ย คิดแล้วลงมือทำได้เลยนะคะ เรามาดูกันในส่วนของ ไพ่ Angel Answer นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นี้มาดูกันนะคะ ไพ่ Angel Answer บอกว่า ask for help from others ค่ะ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีอะไรที่ยุ่งยากลำบากใจสักนิดนึงนะคะ เอ่อ คุณอาจจะขอคำชี้แนะคำแนะนำนะคะ จากผู้มีประสบประสบการณ์นะคะ จากกูรูทางด้านความรักหรือด้านการงานก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการ take course เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาธุรกิจตัวเอง ทัศนคติตัวเอง หรือสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองก็ได้นะคะ อาจจะมีการปรึกษาเพื่อนรอบข้าง คุณพ่อคุณแม่นะคะ คนที่เคยใช้ชีวิตมาก่อนคุณนะคะ อาจจะมีประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รับความรู้แล้วก็เอามาปรับใช้กับชีวิตของคุณได้นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ คุณจะได้รับ ความช่วยเหลือคำตอบนะคะ supporter ที่ดีด้วยในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้ว อะไรที่ดีก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ ส่วนอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ทิ้งไว้ในคลิปได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปคิดวนคิดต่อนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะในส่วนของ PICHORO นะคะ วอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ ที่ผสมผสานระหว่างศาสตร์ของไพ่ทาโร่และองค์เทพนะคะ แล้วก็สบู่เมตตานะคะ เสริมความเมตตามหานิยมนะคะ ให้กับตัวคุณได้ง่ายๆ ด้วยสารสกัดธรรมชาตินะคะ โอเค เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ